สวัสดี ฉันชื่อสเตฟานี และฉันเหนื่อยที่จะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่แล้ว ฉันมีน้องชายกับน้องสาว ฉันอายุ 12 น้องชายฉันอายุ 11 ส่วนน้องสาวคนเล็กอายุ 9 ขวบ เรามีพ่อแม่แปลกๆ พวกท่านเชื่อในกรรมและการเวียนว่ายตายเกิด และไม่รู้ทำไม พวกท่านก็ตัดสินเอาว่าฉันเป็นคนที่มีบาปหนาที่สุดในชาติก่อน และฉันต้องทำงานหนักเป็นพิเศษเพื่อชดใช้กรรม ฉันรู้ว่ามันฟังดูไร้สาระเนาะ ตั้งแต่ฉันเด็กๆ พ่อแม่สอนให้แบ่งปันและช่วยเหลือทุกคน ฉันช่วยเหลือพ่อแม่ที่บ้าน น้องชายและน้องสาว รวมถึงใครก็ตามที่ผ่านไปมาบนถนน ใครก็ตามที่มาหาฉัน และเพราะอย่างนั้นเพื่อนๆถึงเรียกฉันขำๆว่าซุปเปอร์ฮีโร่ แต่ว่าช่วยเป็นอย่างอื่นได้ไหม ฉันรู้ว่าฉันทำเพื่อคนอื่นได้ แต่ทำเพื่อตัวเองไม่ได้ ฉันชินกับการทำดีมากมายหลายอย่าง ฉันช่วยผู้คนเสมอจนลืมตัวเอง ชาเตฟานี่ หนูยืมชุดเดรสใหม่สักพักได้ไหม หนูอยากได้แบบนี้ น้องสาวฉันถาม และแน่นอนว่าฉันให้ยืม จะว่าไปเดรสตัวนั้น ฉันซื้อมาด้วยเงินตัวเองที่เก็บออมมา และฝันว่าอยากซื้อมานานแล้ว สเตฟานี่ ผมแทบไม่ได้กินอะไรเลย ขอกิน meatball ของพี่ได้เปล่า น้องชายฉันถาม และฉันก็เอา meatball ของตัวเองให้น้อง แล้วฉันก็นับเวลารอให้ถึงมื้อค่ำและหวังว่าฉันจะไม่หิวตายไปสักก่อน เพื่อนๆฉันชวนไปเที่ยว และเราวางแผนว่าจะดูหนังสือกันหรือว่าอยู่ชิลๆ แต่พอฉันไปถึงบ้านพวกเขา พวกเขาก็ขอให้ฉันช่วยทำความสะอาด ขอโทษนะ แต่ว่าพ่อแม่ฉันใกล้ถึงบ้านแล้วอะเราต้องทำความสะอาดไม่งั้นพวกท่านโกรธมากๆแน่เลย เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมอะแล้ววันหลังเราก็ค่อยไปดูหนังด้วยกันนะ สัญญาเลย ครั้งหนึ่งเราไปสวนสนุกกันทั้งครอบครัว เราสนุกกัน แล้วแม่ก็บอกฉันว่า สเตฟานีแม่ว่าลูกควรให้ไอศครีมกับเด็กผู้หญิงสวมเดรสลายจุดสีเหลืองคนนั้นนะ เธอเพิ่งทำของตัวเองตกไป และเธอก็เศร้ามากเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันตัดสินใจคัดค้าน ฉันบอกว่าฉันก็เด็กเหมือนกัน และฉันก็รักไอศครีม และฉันไม่อยากแบ่งให้คนแปลกหน้าด้วย แม่ฉันทำหน้าซีดในทันทีแล้วก็พึมพำ ชีวิตฉันนี่มันสูญเปล่าจริงๆ ทำไมลูกสาวฉันถึงได้ใจดำแบบนี้นะ หลังจากนั้นพ่อแม่ก็ลงโทษฉันอย่างหนัก ตลอด1 เดือน ฉันโดนห้ามไม่ให้ออกไปไหน และใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ มันคือบทเรียนเลย ฉันรู้แล้วว่าครอบครัวของฉันมันสองมาตรฐาน และมีครั้งหนึ่งที่ฉันอยากเต้น แล้วพ่อแม่ฉันบอกว่างานอดิเรกนี้ไม่สร้างประโยชน์ให้ใคร และฉันก็ควรที่จะไปเข้ากลุ่มอาสาสมัคร และไปช่วยคนที่ต้องการความช่วยเหลือมากกว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ ดังนั้นตลอดชีวิตของฉัน ฉันเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ของทุกคน และคอยช่วยเหลือคนอื่นเสมอ เรื่องช่วยเหลือคนในโรงเรียนเหรอ ต้องได้อยู่แล้ว ทำความสะอาดห้องเรียนตอนที่ทุกคนไปดูหนังกันหมดเหรอ ก็ได้เหมือนกัน เอาของเล่นชิ้นโปรดให้กับเพื่อนบ้านเหรอ ก็เอาไปเลย แต่พ่อแม่ฉันก็ไม่เคยพอใจในตัวฉัน และก็ไม่สนใจด้วยที่คนอื่นใช้ความใจดีของฉัน แล้วก็มาหัวเราะลับหลัง หน้าร้อนนี้ฉันอยู่กับคุณยายในเมืองห่างไกลตลอดเดือน และในที่สุดฉันก็ได้พักผ่อนจากการทำงานบ้านและการควบคุมจากพ่อแม่ ฉันสนุกกับอิสรภาพทุกวันเลย ที่นั่นฉันพบกับอีวา ซึ่งเหมือนกับฉันเลยค่ะ คือเธอมาเยี่ยมคุณยายของตัวเอง แล้วเราก็เริ่มไปเดินเล่นกันในช่วงเย็น ฉันพอใจมากที่ได้ใช้เวลากับเธอ เธอทั้งร่าเริงและคิดบวก ใช้เวลากับเธอนั้นทั้งสะดวกใจและสบายใจด้วย ในเย็นวันหนึ่งพวกเรากำลังจะไปที่ชายหาด ที่ที่พ่อแม่ของอีวา ซึ่งมาที่นี่เมื่อวันก่อนกำลังรอเราอยู่ ระหว่างทางมีชายแปลกหน้าเดินมาหาเรา เขาถามว่าแถวนี้มีร้านขายของเปิดในเวลานี้ไหม แล้วก็วานให้ฉันช่วยนำทางไปหน่อย เพราะว่าเขากลัวว่าจะหลงทางในต่างถิ่นเพียงลำพัง และเขาก็สัญญาว่าหลังจากนั้นจะพาเราไปที่แม่น้ำ พวกคุณคงรู้ใช่ไหมว่าใครที่วิ่งไปช่วยเขาคนแรก ใช่แล้ว ฉันเองค่ะ แต่อีวาจับไหล่ฉันเอาไว้ แล้วบอกชายคนนั้นว่าเราจะไม่ไปไหนทั้งนั้น และพ่อแม่กำลังตามหาพวกเราอยู่ พ่อเธอเป็นตำรวจ และฉันต้องโกรธแน่ถ้าเห็นเธออยู่กับคนแปลกหน้า แล้วเธอก็หันหลังควับ แล้วก็เดินออกมาอย่างรวดเร็ว พร้อมกับจับมือฉันเอาไว้แน่น อีวา เป็นอะไรไป เขาขอให้ช่วยนะ ทำไมปฏิเสธเขาแบบนั้นล่ะ ฉันถาม พยายามขืนมือตัวเองออก แต่อีวาก็ยิ่งจับฉันเอาไว้แน่นขึ้น แน่นซะจนฉันเจ็บเลย แล้วก็ลากฉันไปที่บ้านของคุณยายของเธอต่อไปเงียบๆ คนแปลกหน้านั่นหายไปในเงามืด อีวาเริ่มต่อว่าฉันเมื่อเราถึงบ้าน เธอบอกฉันว่านี่มันหาเรื่องตายชัดๆเลย จากนั้นเธอก็ขอให้ฉันสัญญาว่าจะไม่พยายามช่วยคนแปลกหน้าอีก อีวาเริ่มพูดอะไรเกี่ยวกับคนบ้านและการช่วยเหลือ แต่พ่อผู้กังวลก็โทรมาและถามว่าเราอยู่ไหน และบอกให้พวกเรารออยู่ตรงนี้ เมื่อพ่อแม่อีวามาถึง พวกเขาก็บอกว่า มีคนเห็นนักโทษคดีอันตรายที่แหกคุกอยู่ในบริเวณนี้ และหายตัวไปพร้อมกับรถที่โดนขโมย ตำรวจตามหาพวกเขาแล้ว แต่ว่าก็ไม่ควรออกจากบ้านน่าจะดีกว่า เว้นแต่ว่าจะมีเรื่องจำเป็นจริงๆ เราบอกเขาเรื่องคนแปลกหน้าที่มาหาเรา และเรื่องที่ฉันพร้อมจะเข้าไปช่วยฉันอีกด้วย ทุกคนผวาเลยเมื่อรู้ว่าคนแปลกหน้านั้นอาจจะเป็นใคร พ่อแม่ของอีวาไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึงพร้อมขึ้นรถกับคนแปลกหน้าในตอนกลางคืนแบบนั้น ฉันเล่าเรื่องของครอบครัวตัวเอง เรื่องพ่อแม่ และเรื่องกรรม และเวียนว่ายตายเกิด และนั่นทำให้พวกเขามองฉันตาโต แล้วก็ส่ายหน้าใหญ่ พ่อของอีวาบอกว่าเขาต้องคุยกับพ่อแม่ฉันแล้ว เพราะว่าความต้องการช่วยเหลือคนอื่นที่ฉันโดนปลูกฝังมาเกือบทำให้ฉันโดนฆ่าแล้ว โชคไม่ดีนักที่การพบกันของทั้งสองฝ่ายไม่เป็นผลดี พ่อแม่ฉันบอกว่ารู้ดีว่าเลี้ยงลูกสาวมายังไง และที่ไม่เกิดเรื่องแย่ๆขึ้น ไม่ใช่เพราะว่าเพื่อนช่วยเอาไว้ แต่เป็นเพราะว่าบุญที่ฉันสร้างเอาไว้ด้วยตัวเองต่างหาก ฉันรู้ตัวแล้วว่าพ่อแม่ฉันไม่สำนึกกับการกระทำของตัวเอง และหลังจากเรื่องนั้น ฉันก็ตัดสินใจว่าจะนึกถึงตัวเองก่อน เราจะช่วยคนอื่นก็ต่อเมื่อนึกถึงความสะดวกและความปลอดภัยของตัวเองก่อน ฉันเหนื่อยเป็นซุปเปอร์ฮีโร่แล้ว และฉันอยากเป็นวัยรุ่นธรรมดา และฉันก็จะเป็นด้วย ฉันซึ้งใจในตัวอีวาไปตลอดชีวิตที่ช่วยฉันเอาไว้ และตอนนั้นพยายามชื่นชมตัวเองและรักตัวเอง แม้ว่าฉันต้องฝืนพยายามสักหน่อย คุณเคยงานเข้าเพราะว่าความใจดีของตัวเองไหม เล่าเรื่องของตัวเองมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ